ตอนที่ 7 ของจุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นคือผู้บุกรุก โอชิคิรินักเรียนชายมัธยมปลายผู้มีบุคลิกเก็บเนื้อเก็บตัวชอบปลีกวิเวกอยู่คนเดียวเสมอและที่สิงสถิตหนึ่งเดียวที่เขาชอบไปก็คือห้องสมุด เขาเป็นนักเรียนที่ใครหลายคนต่างก็สงสัยในพฤติกรรมแปลกๆของเขาและพยายามอยากจะเข้าถึง คิมิยามะนักเรียนชายที่มีความเป็นเนิร์ดชอบเรื่องราวสิ่งเหนือธรรมชาติได้เข้ามาในห้องสมุดและพูดคุยกับเพื่อนนักเรียนอีก2คนก็คือ วาตานาเบะนักเรียนสาวหน้าตาน่ารักและโคอิซึมินักเรียนชายที่ดูเหมือนว่าจะเนิร์ดไม่แพ้กัน คิมิยามะได้พูดว่าตัวเองนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ผี มันคือพลังงานบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้และเขาคิดว่าน่าจะมาจากอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับกันเขาไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนอยู่ดีๆมันก็สัมผัสขึ้นมาได้เอง วาตานาเบะอธิบายเสริมว่าน่าจะมีความคล้ายกับเรื่องราวของสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาที่ใครหลายคนพูดถึงเรื่องของความลี้ลับและความเป็นเหมือนประตูมิติที่มันสามารถเชื่อมโยงมิติต่างๆได้ เมื่อพูดจบคนทั้ง3คนนั้นก็รีบไปหาหนังสือที่เกี่ยวข้องมาอ่านไขข้อสงสัย แต่ในขณะที่โอคิชิริกำลังนั่งอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้นทั้ง3คนก็รีบเดินเข้าไปและมองเห็นว่าเขากำลังนั่งอ่านหนังสือนี้อยู่จึงขอยืมอ่านเขาก็ให้ทั้ง3คนนั้นอ่านแต่โดยดีแล้วพูดไปพูดมาได้สักพักก็กลายเป็นว่าทั้ง4คนนั้นชอบเรื่องราวเหนือธรรมชาติเหมือนกันจากนั้นก็ชวนกันไปนั่งร้านอาหารเพื่อสนทนาเนื้อหาของเรื่องนี้อย่างเต็มที่ และในระหว่างที่นั่งร้านอาหารกันนั่นเองทุกคนต่างก็ตกลงปรงใจกันว่าอยากจะไปพิสูจน์เรื่องราวเหนือธรรมชาติร่วมกันหรือเรื่องราวเกี่ยวกับผีหรือมิติอะไรต่างๆเหล่านั้น โอคิชิริจึงพูดขึ้นมาว่าที่บ้านของเขานั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นอย่างเช่นในตอนดึกๆเขามักจะได้ยินเสียงคนนั้นเดินไปเดินมาอยู่ทั่วห้องต่างๆและเมื่อเดินหาก็ไม่พบต้นเสียงได้ยินแต่เสียงคนเดินเท่านั้น ดังนั้นทุกคนจึงตัดสินใจขอไปบ้านโอชิคิริเขาก็ยินดี บ้านของโอชิคิริก็คือบ้านขนาดใหญ่ราวกับปราสาทหลังใหญ่ในยุคกลางที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกมันเป็นบ้านที่ปลูกขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวห่างไกลผู้คนและชุมชนโดยสิ้นเชิงโอชิคิริอยู่ในบ้านนี้เพียงคนเดียว ทุกคนก็พากันเดินสำรวจไปทั่วบ้านแล้วก็ไม่พบอะไรโอชิคิริจึงบอกว่าจะได้ยินเสียงคนเดินในช่วงเวลากลางคืนแต่ก็มีบ้างที่ได้ยินเสียงในเวลากลางวันแต่นั่นก็เป็นส่วนน้อย แต่คิมิยามะก็สัมผัสได้ว่าบ้านหลังนี้มันเหมือนกับว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่ไม่ใช่มิติที่พวกเขาอาศัยอยู่ เขาสัมผัสได้ถึงความรุนแรงบางอย่างและเขาเองก็บอกว่าเสียงคนเดินที่ได้ยินนั้นมันก็น่าจะเป็นเสียงของผู้บุกรุกที่มาจากอีกหนึ่งมิติทุกคนเชื่อว่าสักห้องหนึ่งในบ้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นประตูเชื่อมโยงระหว่างมิตินั่นเอง จากนั้นทุกคนก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีที่ได้พบกับเพื่อนใหม่คือโอชิคิริ จากนั้นคิมิยามะก็จะจับมือกับโอชิคิริแต่ขณะที่มือจะสัมผัสกันนั้นเองเสียงนาฬิกาแขวนก็ตีขึ้นและดังสนั่นเป็นการบอกเวลา 2 ทุ่มตรงทั้งสองคนก็เลยไม่ได้จับมือ จากนั้นเพื่อนทั้ง3คนที่เป็นแขกก็ขอแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินกลับบ้านทุกคนก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งอยู่ที่นอกหน้าต่างในสวนหลังบ้านกำลังขุดดินอยู่และเมื่อสังเกตให้ดีผู้บุกรุกคนนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าตาหรือร่างกายมันก็เหมือนกับโอชิคิริทุกประการ และกลายเป็นว่าโอชิคิรินั้นมี2คน ซึ่งผู้บุกรุกนั้นกำลังขุดหลุมขนาดใหญ่และกำลังจะฝังศพคนคนหนึ่งอย่างขมักเขม้น คิมิยามะสรุปทันทีว่าโอชิคิริอีกคนหนึ่งที่เห็นนั้นมาจากมิติหนึ่งอย่างแน่นอนและกำลังซ่อนศพที่เอามาด้วยจากต่างมิติ เขาบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงคนจากอีกมิติก็ไม่มีทางรู้เลยว่าบุคคลที่เสียชีวิตนั้นหายไปไหน โอชิคิริซึ่งอยู่ในมิติปัจจุบันได้ตะโกนลงไปและไล่ผู้บุกรุกที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนตัวเองออกจากบ้าน โอชิคิริที่มาจากต่างมิติก็หันหน้ามามองแล้วก็หัวเราะใส่ จากนั้นเนื้อตัวและร่างกายของโอชิคิริที่มาจากต่างมิติมันก็ค่อยๆเลือนลางหายไปเพื่อนทั้ง4คนรีบวิ่งไปดูที่สวนหลังบ้าน แต่แล้วทุกคนก็แปลกใจมากขึ้นเพราะว่าศพที่มาจากต่างมิตินั่นก็คือร่างของคิมิยามะนั่นเองเป็นไปได้ว่าในอีกมิติหนึ่งโอชิคิริได้ฆ่าคิมิยามะจากนั้นก็เปิดประตูข้ามมิติแล้วก็เอาศพมาซ่อนที่บ้านหลังนี้ จากนั้นทุกคนก็สังเกตว่าดินหลังบ้านนั้นมันไม่ปกติมีร่องรอยการฝังอะไรบางอย่างจึงขุดดินดูและก็พบว่ามันคือร่างกายของพวกเขาทั้ง3คน ทุกคนเกิดอาการหวาดกลัวและมีความสลดใจแต่คิมิยามะก็ได้อธิบายกับเพื่อนๆว่าคนที่ทำเช่นนี้ไม่ใช่โอชิคิริในมิตินี้แต่เป็นโอชิคิริในมิติอื่นและแม้ว่าดูเหมือนจะเป็นบุคคลเดียวกันที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีนิสัยและมีพฤติกรรมที่มันเหมือนกัน และโอชิคิริในอีกมิติหนึ่งก็น่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วยจากนั้นทุกคนก็เข้าใจแล้วก็ช่วยทำการฝังศพทั้งหมดให้เรียบร้อยและทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน โอชิคิรินั่งอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว พร้อมกับเสียงคนเดินไปทั่วตัวบ้าน เขาเงยหน้าขึ้นกลับกลายเป็นว่าดวงตาของเขานั้นไม่มีแววและขาวโพลน จุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นตอนผู้บุกรุกก็จบลงณตรงนี้ จุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นตอนผู้บุกรุกเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับประเด็นที่เขาต้องการเล่นนั้นมันไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่เลยนะฮะโดยเฉพาะกับแฟนๆ Marvel Cinematic Universe ด้วยแล้วนะครับ เขาได้เล่นเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับต่างมิติจักรวาลคู่ขนานหรืออะไรทำนองนี้มาแล้วและหลายครั้งด้วยนะครับ เขาได้อธิบายไว้อย่างละเอียดนะฮะทั้งในซีรีส์โลกิและอธิบายไว้อย่างชัดเจนที่สุดในภาพยนตร์ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่ฉายในปี 2022 ไปแล้วเนี่ยนะฮะ ซึ่ง Doctor Strange นั้นได้เดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานอย่างมากมายได้พบกับตัวเองในมิติต่างๆว่ามีบุคลิกที่มันมีความแตกต่างกันมีความคิดที่แตกต่างกันและมีบทบาทหรือสถานการณ์ที่เผชิญแตกต่างกันด้วยนะครับ ดังนั้นนะฮะเรื่องราวของมิติคู่ขนานหรือ Multiverse อะไรเหล่านี้ก็คงจะไม่ขออธิบายอะไรไปมากกว่านี้นะครับ เชื่อว่าทุกคนน่ะรับรู้อยู่แล้วนะฮะและในจุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญตอนผู้บุกรุกก็ได้อธิบายซ้ำไปแล้วในภาพยนตร์เช่นกันนะครับโดยการชี้ประเด็นให้เห็นว่าในมิติที่มันต่างกันนั้นแม้จะเป็นบุคคลที่เป็นคนเดียวกันนะฮะแต่ก็มีพฤติกรรมและความคิดที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ส่วนไอ้เรื่องของความสยองขวัญระทึกขวัญตอนนี้นะฮะก็บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ได้มีความน่ากลัวไม่ได้มีความลุ้นนะฮะแม้แต่ข้อสงสัยใครรู้ที่พยายามจะตีความนั้นมันก็ไม่ค่อยจะมีเลยนะครับ อาจจะมีบ้างนะฮะก็ในตอนจบที่ตัวละครโอชิคิรินั่งอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวแล้วกล้องก็จับไปที่ใบหน้าของเขาเห็นแต่ดวงตาขาวโพลนนะฮะ สิ่งเดียวที่สามารถตีความได้จากจุดนี้ก็คือโอชิคิริคนที่เห็นก็คงจะไม่น่าใช่คนในมิตินี้อีกนั่นแหละนะครับ ก็อาจจะเป็นโอคิชิริที่มาจากมิติอื่นๆผ่านเข้ามาในห้องภายในบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็ทำการสังหารโอคิชิริแล้วก็ฝังดินแล้วก็ยึดตัวตนของโอคิชิริเอาซะเลยนะครับ และที่มั่นใจว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในช่วงต้นเรื่องนั้นเขาก็ทำให้เราเห็นเลยว่าโอคิชิริกำลังฝังร่างตัวเองอยู่นะครับ ก็เป็นอันว่าจุนจิ อิโต้รวมเรื่องสยองขวัญญี่ปุ่นตอนผู้บุกรุกทำหน้าที่เป็นเพียงแค่เรื่องคั่นเวลาเอาไว้ดูเพลินๆนะฮะและถือว่าเป็นการทบทวนวิชาเรียน Multiverse 101 ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยเฉพาะส่วนตัวคิดว่าหากใส่เรื่องราวความเป็นบ้านผีสิงเข้าไปอีกสักหน่อยนะฮะก็น่าจะทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากกว่านี้นะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบผู้บุกรุกเอาไว้ที่ 4 เต็ม 10 คะแนนก็พอครับ